สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผี
ใช่ครับ
กันอีกแล้วนะครับ
วันนี้ก่อนนอนน้องดัชอยากฟังเรื่องผีอีกแล้วนะครับ แม่มีเรื่องใหม่มาเล่าให้ฟังนะ
ถ้ามีเรื่องใหม่
เรื่องเนี้ยเพื่อนๆไม่ค่อยรู้จักแน่เลย ถ้าใครเคยได้ยินเนี่ยช่วยกดไลค์ด้วยนะคะ ผีชื่อฮาชิซาคุซามะ
ใช่
ชื่ออันเนี้ยแปลว่าแปดฟุต เพราะว่าผีคนเนี้ยเขาสูงแปดฟุตเลย รู้ไหมแปดฟุตเท่าไหร่ลูก กี่เซน
หนูแบบนี้
สองร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะ ประมาณ สูงมาก สูงกว่าพ่ออีกอะ สูงเท่าเพดานเนี่ย
ประมาณเท่านี้มั้งเนี่ยเนี่ยมันจะตรงนี้แล้วก็หัวโขก
ใช่ สูงมากเลย เป็นผีผู้หญิง มา มานั่ง ฟังกันดีกว่า
ช่องดัชคุงเองครับเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ
ตามตำนานนะคะ เป็นผีจากประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วนะ เขาบอกว่ามีเด็กคนนึง พ่อแม่เขาอะพาไปต่างจังหวัดไปบ้านตายาย
อืม
แล้วทีเนี้ยพอไปอยู่บ้านตายายใช่ไหม เขาก็ออกมาวิ่งเล่นแถวๆสวนสาธารณะข้างนอก
อืม
แล้วเขาก็เห็นผู้หญิงอะนั่งอยู่
อืม
เขาก็หันไปดู
มีหน้าปะ
มีเป็นผู้หญิงเลย
แล้วมีตาปะ
มีเป็นผู้หญิงปกติเนี่ยแต่น่าจะแต่ผิวจะขาวซีดเลยนะ
อ๋อ
ใส่ชุดกระโปรงสีขาว แล้วก็จะใส่หมวกเหมือนหมวกฟางอะลูก อยู่บนหัว แล้วทีนี้เขาก็เห็นผู้หญิงคนนั้นอะหันมาทางเขา แล้วก็หัวเราะ หัวเราะมันจะเสียงดัง โป๊ะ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 แบบเนี้ย เสียงจะแปลกๆหน่อย
โอ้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 
แล้วเขาก็กลัว เขาก็วิ่ง วิ่งกลับบ้านตายาย ไปเล่าให้ตายายฟังว่าเนี่ยเจอผู้หญิงอะใครก็ไม่รู้ตัวสูงมากเลย แล้วตายายก็รู้เลยว่าคือผีตัวเนี้ยแหละ ฮาชิซาคุซามะเนี่ย ตายายก็เลยบอกว่าเด็กคนไหนเจอผีคนเนี้ยนะ จะต้องตายภายในไม่กี่วัน แต่ตายายเขารู้วิธีแก้นะ ว่าทำยังไงถึงจะไม่ตาย เขาก็บอกหลานเขาว่าคืนเนี้ยให้เข้าไปนอนในห้องใช่ไหม
ทำไม อืม
แล้วก็เอาเกลือใส่ถ้วย เป็นหนึ่งถ้วย แล้วก็วางไว้ข้างๆเตียงนะ แล้วตลอดคืนน่ะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ห้ามเปิดประตูออกมาเด็ดขาด เด็กคนนั้นก็เข้าไปอยู่ในห้องคนเดียวแล้วก็กลัวใช่ไหม
อืม
พอตอนดึก เขาก็ได้ยินเสียงตายายเขาว่า
อืม
หนูอยู่คนเดียวเหงาไหมกลัวไหม ออกมาอยู่กับตายายก็ได้นะ เขาก็ดีใจจะวิ่งเปิดประตูไปหาตายาย พอจับประตูปุ๊บ เขานึกออกว่าตายายบอกว่า ถ้าใครมาเรียกก็ห้ามเปิด แล้วเขาก็คิดว่า อุ้ยสงสัยผีต้องมาแน่เลยมาล่อลวงเขาแน่เลยให้เขาพยายามเปิดประตู แล้วเด็กคนนี้หันไปมองถ้วยใส่เกลือ เกลือเริ่มกลายเป็นสีดำ เด็กคนนี้ก็เลยกลัวต้องนอนอยู่ในห้องคนเดียวจนถึงเช้า แล้วก็เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอตอนเช้าพ่อแม่เขารู้เรื่องนี้นะ เขารีบพาลูกเขากลับบ้านเลย เราไม่มาที่เมืองนี้อีกเลยอะ ถ้าตายายจะมาหาก็ให้ไปเยี่ยมในเมืองแทน
อืม
อืม เพราะเขากลัวลูกเขาตายไง ผีตัวเนี้ยมันชอบมาจับเด็ก ถ้าน้องดัดเจอ น้องดัดจะทำยังไง
แล้วหนูไม่เจอ หนูอยู่เมืองไทย
อ๋อ อยู่เมืองไทยถ้าเด็กเจอต้องวิ่งหนีกลับบ้านนะ ไปหาคนโต แล้วก็ก่อนนอนก็อย่าลืมเอาเกลือมาวางข้างเตียง แล้วก็ปิดประตูห้ามเปิดเลย แล้วผีคนเนี้ยมันจะแบบทำเสียงให้เหมือนพ่อแม่ตายายเราอะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็จะมาให้เราเปิดประตู จบแล้วครับ บอกลาเพื่อนๆได้แล้วลูกจะได้นอนกัน
ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ บ๊ายบาย
น้องรัฐน้องรัฐแม่ลืม เพื่อนๆ เดี๋ยวแม่จะเอารูปผีให้ดูตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเจอจะได้วิ่งหนีทันนะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ